คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้อาจารย์มีสูตรเด็ดๆมาฝากกันครับ ช่วงท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายหน่วยบนครับ สถิติห้างวดสูตรใหม่นะครับ เรามาคำนวณด้วยกันสักห้างวดนะครับ เมื่อกี้นี้จัดไปแล้วนะครับ ชุดเลขบนครบแล้วครับ สิบบนร้อยบนเนาะ เหลือหน่วยบน ไอ้ที่ว่าครบคือสิบร้อยบนเนี่ยเราทำสองสองสูตรมาเทียบชนกันนะครับ ได้เป็นเลขหนึ่งเลขสองชนกันแล้วนะสรุปไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะวันนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้วนะครับอีกแค่สองวันสองวันแค่นั้นครับหนึ่ง เร็วมากเลยนะครับ ช่วงนี้หนึ่งตุลาคมเพราะวันเดือนนี้มีสามสิบวัน หน้าฝนด้วยนะครับ ส่วนหลักสิบบนนะครับ ลงคลิปไปในวันนี้แหละครับ วันนี้ยี่สิบเก้าจะลงพร้อมกับหน่วยบนนี่แหละคลิปนี้นะครับ สิบบนเราคำนวณได้สองสูตรนะครับเก้า สาม สี่กับสี่ เจ็ด เก้าฟันตรงไปที่สี่กับเก้าครับสิบบนนะ เหลือหน่วยบนมีแค่สูตรเดียวได้เลขหกเลขแปดเลขหนึ่งสถิติหกงวดเดี๋ยวมาดูอีกสูตรหนึ่งครับโค้งสุดท้ายหน่วยบน เราค่อยเทียบชนกันเอาลองดูครับ สูตรนี้ใช้ยังไงเราใช้หลักแสน บวกกับหลัก หลักแสนครับบวกกับหลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สองหลัก แล้วไปบวกกับสอง หนึ่ง สี่คงที่ ตัวเลขคงที่ในวงเล็บเนี่ยนะครับ สองหลักบวกกันแล้วบวกตัวเลขคงที่นะครับผลลัพธ์ถ้าเป็นเลขสองหลัก รวมแล้วนะเราเอาแค่หลักหน่วยหลักเดียว เอาตัวเดียวนะครับหลักหน่วยตัวเดียวแล้วก็บวกกันไปเรื่อยๆบวกสองบวกหนึ่งบวกสี่นี่แหละ โค้งสุดท้ายหน่วยบนนะครับหลักแสนเดี๋ยวเขียนให้ชัดๆนะครับ บวกหลักสิบ สามตัวหน้า นหนึ่งหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วไปบวกกับสอง หนึ่ง สี่คงที่ เอาละครับงวดแรกลองดู ถอยหลังห้างวดครับเราจะได้หนึ่งกรกฎาคมผลการออกสลากตรงนี้นะครับเฟ้นหาบรรทัดต่อมาคือสิบหกกรกฎาคม หลักแสนเลขสามครับ สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหกผลรวมคือเลขเก้า ไปเดินหน้าสองแต้มนะคงที่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับสองบวกสี่ได้หก หน่วยบนหนึ่งสองหกงวดแรกคำนวณได้นะครับผลการออกออกสองแปดหก สิบหกกรกฎาคมสองแปดหกหกเข้าหน่วยบน ถูกต้องงวดแรกครับ ต่อไปครับ หลักแสนเลขแปด สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งผลรวมคือเลขเก้า เดินหน้าสองไปสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่ได้หก หนึ่งสองหกครับ ออกสามเก้าหนึ่ง หนึ่งครับเป็นตัวที่เข้าหน่วยบน โอเคสองงวดขาด สองงวดผ่านไปครับไม่ซับซ้อนใช้แค่สองหลักหลักแสนกับหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกเลขเลยนะครับห้าบวกสามเป็นแปดเดินหน้าสองเป็นสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ศูนย์หนึ่งห้า สิบหกสิงหาคมแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งครับเข้าสิบโอ้คนหน่วยบนสิบบนเหมือนกันครับ เลขหนึ่งครับคู่หลัง สามงวดผ่านครับงวดที่สี่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด สอง สาม เจ็ด หนึ่งกันยายนออกเก้าเก้าเจ็ดครับเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเข้าหน่วยบนเอาละไม่พลาดสี่งวด มาดูงวดที่ห้าครับที่ผ่านมาล่าสุดเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดเดินหน้าสองเป็นสิบสามได้เลขสามเดินหน้าหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปด สิบหกกันยายนครับศูนย์แปดสาม สาม อยู่ในตำแหน่งหน่วยบนถูกต้องครับ เอาละครับ โค้งสุดท้ายหน่วยบนสถิติห้างวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักแสนเลขสองครับ สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสองผลรวมคือเลขสี่เดินหน้าไปสองเป็นเลขหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง งวดต่อไปครับสูตรนี้คำนวณได้เลขหกครับเลขเจ็ดเลขหนึ่ง หน่วยบนโค้งสุดท้ายสถิติห้างวดหนึ่งตุลาคมเดี๋ยวไปเทียบชนกับสูตรแรกครับปักหลักสิบบนปักหลักหน่วยบนนะครับหกเจ็ดหนึ่งครับโค้งสุดท้าย เทียบชนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ หกเจ็ดหนึ่ง สถิติห้างวด เลขหกครับชนกันหนึ่งตัวเลขหนึ่งชนกันสองตัวเอาละครับเราชนกันได้เลขหกกับเลขหนึ่งครับ หน่วยบน ครบองค์ประชุมครับ ร้อยบนสิบบนหน่วยบน ร้อยบนหนึ่งสองสิบบนสี่เก้าหน่วยบนหกหนึ่งเอาละคลิปนี้ได้ดูเยอะกว่าเพื่อนครับเป็นคลิปล่า คลิปสุดท้ายนะครับในการเทียบชนชุดบนพรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำชุดล่าง วันนี้ก็บอกนะได้แค่นี้ครับนะครับตามที่สูตรของเราคำนวณมาก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับตามแนว จะตรงกับที่เราชอบนะในดวงใจหรือเปล่าเลขที่ชอบในดวงใจขึ้นอยู่กับตัวท่านครับตัวนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอาฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับหน่วยบนโค้งสุดท้าย หลักแสนบวกหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับไปบวกสอง หนึ่ง สี่คงที่ สองบวกสองเป็นสี่เดินหน้าสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หกเลขหกเลขเจ็ดเลขหนึ่งครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย